เติมไปแปดร้อยนะครับ เติมน้ำมันไปแปดร้อยนะครับได้น้ำมันไปสามขีดนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ระยะทางการวิ่งเท่าไหร่นะครับผมก็จะ reset นะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะ reset trip A นะครับเป็นศูนย์ศูนย์ไป ครับเริ่มออกจากปั๊มก็ reset เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาจะถึงวังน้อยแล้วนะครับ ข้างหน้าเราก็จะเป็น วังน้อยนะครับก็เพิ่งออกกัน สำหรับ การวิ่งนะครับก็ผมก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับก็คือวิ่งตามรถคันหน้านะครับ ไป วิ่งไปแบบก็คือไม่ได้ช้ามากก็ประมาณ แปดสิบวิ่งเลนกลางนะครับก็ไม่ได้ขวาสุด สำหรับเหตุผลที่มา test เพื่อนๆครั้งนี้นะครับก็จะมาทำ อัตราการกินน้ำมันสูงสุดนะครับของ mitsubishi triton สองจุดสี่ เครื่อง ไมเวก นะครับตัวนี้ เป็นรหัส สี่ เอ็น หนึ่งห้า นะครับ ก็ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับไม่ใช่เกียร์ออโต้นะครับ เป็นตัวยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับ ก็จะวิ่ง ประหยัดสูงสุดนะครับว่ามันประหยัดได้เท่าไหร่ ก็คือไม่เร็วมากนะครับก็อาจจะวิ่งประมาณเต็มที่ก็อาจจะร้อยนึง หรือลอง แปดสิบเก้าสิบตามที่เขาวิ่งตามรถไปนะครับก็ไม่ได้ขวาสุดในการวิ่งก็คือ วิ่งวิ่งขนาดกลางๆนะครับ แต่ก็การวิ่งครั้งนี้นะครับก็จะวิ่งระยะทางที่มัน ไกลหน่อย จากอยุธยานะครับไป อ่าเพชรบูรณ์นะครับระยะทางก็ประมาณสองร้อย หกสิบถึงเจ็ดสิบโลนะครับ มาดูว่าประหยัดสุดๆมันเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ตัวเลขผมจะไม่ดูนะครับก็เดี๋ยวไป ดูทีเดียวนะครับ ใกล้ถึงพอดีแล้วก็ วิ่งสักประมาณร้อยกว่าโลเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวเลขมันได้เท่าไหร่ ตอนนี้ผมก็พยายามปิดหน้าจอไว้นะครับแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็เปิดแอร์ปกตินะครับยี่สิบห้าองศาตอนนี้ นะครับผมก็จะใช้ประมาณนี้ครับเพราะว่าถ้ายี่สิบสี่เนี่ย ยี่สิบสามของมิตซูนะครับเย็นมาก ก็กำลังดีนะครับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าก็ยังหนาวอยู่ แต่ก็คลิปก่อนผมก็ได้ทำตัว Suzuki Swift นะครับ ตัวรถ การประหยัดน้ำมันวิ่งระยะไกลนะครับ แล้วก็ใกล้ไว้แล้วนะครับสำหรับครั้งนี้ก็เป็น mitsubishi triton นะครับ มาทำประหยัดสุด แต่อัตรากินน้ำมันเพื่อนๆก็คงรู้อยู่แล้วครับว่ามันกินเท่าไหร่เราวิ่งปกตินะครับ อย่างเช่นเราขับเร็วๆนะครับ มันก็จะกินอีกแบบนึง ง่ายๆ คือรถสมัยนี้ครับ เรายิ่งเค้นมากออกตัวเร็ว อ่า เราเหยียบเร็วออกตัวก็จะกินน้ำมันมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูวิ่ง ครั้งนี้ครับว่าประหยัดได้เท่าไหร่นะครับ กับระยะทางไกลๆนะครับ เอาแบบประหยัดสุดๆนะครับ สำหรับเมื่อก่อนผมก็วิ่งไปที่เชียงใหม่นะครับ ไปกับตอนนั้นก็เมื่อสองปีที่แล้วนะครับ ก็ได้ test ไปแล้วจับกับ mitsubishi triton นะครับ ตอนนั้นก็วิ่งกันเต็มที่นะครับ ก็ร้อย up ก็ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ up นะครับ ตอนนั้น ตอนนั้นก็ประหยัดอยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสามกว่าๆนะครับ ต่อกิโลลิตรนะครับ ตอนนี้ก็จะมา test เพื่อนๆวิ่งนะครับ ก็วิ่งแบบสบายๆนะครับ ไม่ได้เค้นมากนะครับ ก็คือวิ่งแบบเรื่อยๆนะครับ อาจจะใช้แบบวิชานินจา ตีนเบานะครับ <laughs> ในการวิ่งนะครับ
Oh no!
ก็มันมีทิปไม่เยอะนะครับสำหรับการวิ่งประหยัดน้ำมันนะครับ ก็อย่างเช่น อ พอเราเลี้ยงรอบได้นะครับ อย่างเช่นเราวิ่งไปนะครับรอบ อ่าเราก็ เหยียบคันเร่งแบบคงที่นะครับสำหรับเครื่องดีเซลนะครับ แล้วก็ไม่ได้เร่งอะไรมากนะครับเค้นอะไรมากเหยียบคงที่ไว้นะครับ แล้วก็ความเร็วคงที่นะครับ อัตรากินน้ำมันมันก็จะเฉลี่ยได้ประหยัดเยอะขึ้นนะครับ สำหรับเครื่องตัวนี้ก็เป็นเครื่องที่เดิมๆนะครับ ไม่ได้ทำอะไร ก็แค่อุด อี จี อาร์ อย่างเดียวนะครับ ท่อหรือเทอร์โบอะไรก็ไม่ได้ทำนะครับ เป็น standard นะครับเดิมๆเลย ไปเดี๋ยวเราไปต่อครับไปเรื่อยๆครับ อ่านะครับเพื่อนๆก็ไปกันเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ ก็ยังไม่ถึงสระบุรีนะครับ นี่ก็บางทีก็มีจังหวะที่วิ่งเร็วบ้างนะครับ ก็มี ร้อยนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งมั่งนะครับ เกือบร้อยก็ไม่อยากจะวิ่งเร็วมากนะครับ เพราะจะ test การประหยัดสูงสุดนะครับ แต่ว่าบางจังหวะเราก็ต้องไว้เร่งแซงนะครับ อย่างเช่นรถอ่าจี้หน้าจี้หลังมานะครับ เราก็ บางทีก็เราก็ต้องใช้ความเร็วนะครับ ในการหลบรถหรือว่าเกรงใจรถซ้ายรถขวานะครับ ถ้าเราวิ่งไม่เร็วมากนะครับ ก็ทำการวิ่ง เลนกลางๆไว้นะครับ ก็จะปลอดภัยที่สุดถ้าเรา test ประหยัดน้ำมันนะครับตอนนี้ แต่ใจผมก็ไม่ได้ขับรถสไตล์นี้นะครับ ก็คืออย่างน้อยก็ up ร้อย up หมดนะครับ อันนี้ก็มา test ให้เพื่อนดูนะครับ ว่ามันจะประหยัดได้เท่าไหร่ ก็หลายคนก็บอกว่ารุ่นนี้มันกินน้ำมันนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ประหยัด แล้วก็กินกว่ารุ่นอื่นนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันว่ามันจะประหยัดได้เท่าไหร่ ก็วิ่งก็เหมือนกับเขาวิ่งทั่วไปนะครับ บางคนเขาก็ไม่ได้เร็วมาก ก็วิ่งตามไปนะครับ อย่างเช่น อ่าวิ่งเหมือนกับวิ่งกลางๆนะครับ ก็ไม่ช้ามากนะครับ ก็คือ ก็มีรถช้าอย่างรถซ้ายก็มีช้ามากครับ ช้าสุด อย่างนี้เราก็วิ่งกลางๆไว้นะครับ ก็จะมาดูกันว่าตัวเลขมันได้ประหยัดได้เท่าไหร่นะครับสำหรับวิ่งไกลๆนะครับ แต่ให้ไปวิ่งขวาสุดอย่างนั้นนะครับ เร็วสุดอย่างนั้นก็คงจะต้อง อ่าตัวเลขต่ำกว่า สิบสี่ หรือ สิบห้า แน่นอนนะครับ ตัวเลขการประหยัดน้ำมันนะครับ ก็เพราะว่ารถสมัยนี้ก็จูนตามเท้าเรานะครับ เหยียบมากกินมาก เหยียบน้อยกินน้อยนะครับ แต่ก็แต่ละรุ่นการกินน้ำมันมันก็จะต่างกันนะครับ แล้วก็รอบเครื่องเท่าไหร่ประหยัดเท่าไหร่นะครับ เราก็ควรจะรู้ว่า รถเราวิ่งเท่าไหร่ประหยัดเท่าไหร่นะครับ ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าอ้างอิงจากว่าคลิปผมนะครับว่า เฮ้ยมันต้องประหยัดเท่านี้ทำไมทำไม่ได้นะครับ มันก็อยู่ที่ว่าอ่าความรู้สึกเราด้วยนะครับว่า เราเหยียบ ประมาณนี้เราอ่าประหยัดเท่าไหร่นะครับ แต่ละคันมันไม่เหมือนกัน อีกอย่างก็อยู่ที่เกียร์รถนะครับ อย่างเช่นเกียร์ออโต้ก็จะกินกว่าเกียร์ธรรมดาหน่อยนะครับ ก็เกียร์ธรรมดาก็จะประหยัดกว่าถ้าเราขับเป็นนะครับ ก็มีหลายปัจจัยนะครับ หลายเหตุผล ไปกันเรื่อยๆนะครับ ไปการ กับ Max my car นะครับ ก็จะ test ทุกอย่างเท่าที่ test ได้นะครับ เกี่ยวกับรถ สำหรับการขับรถนะครับ ก็ควรจะเว้นระยะห่างนะครับ ก็กระชั้นชิดมากหรือว่าปาดหน้าปาดหลังนะครับ ก็ ก็ควรจะ เว้นระยะห่างหน่อยนะครับ เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าก็รู้กันสมัยนี้นะครับ การขับรถมัน มีเรื่องกันเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปาดหน้าหรือจะ อ่า จี้ตูดกันประมาณนั้นนะครับ มันก็มีเรื่องกันง่าย บางทีเราใช้ ไม่พอใจใช้แตรกันหรือใช้ไฟกันนะครับ เดี๋ยวนี้มันโมโหกันง่ายนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนใจเย็นๆนะครับ ขับรถ ด้วยความปลอดภัยด้วยนะครับ ด้วยตัวเราด้วยทรัพย์สินเราด้วยนะครับ
Okay.
แล้วก็คนรอบข้างด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปกันเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวถ่ายกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเท่าไหร่เดี๋ยวสักร้อยโลนะครับ ผมจะดูว่า อ่าอัตรากินน้ำมันเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ วิ่งมาได้เท่าไหร่แล้วนะครับ เดี๋ยวดูก่อน อ่ะผมวิ่งมาได้สี่สิบเจ็ดกิโลนะครับ แต่ผมจะไม่ดูว่าอัตรากินน้ำมันเท่าไหร่นะครับ อ่านะครับเพื่อนๆก็มาถึงสระบุรีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยนะครับสระบุรีเดี๋ยวก็มาดูกันว่า เดี๋ยวน่าจะเลยช่วง ไปสระบุรีไปหน่อยนะครับ น่าจะได้สักร้อยโลได้นะครับ ก็มาดูว่าตัวเลขมันได้เท่าไหร่ ก็อย่างที่บอกนะครับ น้ำมันที่เติมมานะครับอยู่ที่ แปดร้อยบาทนะครับ แล้วก็ครั้งก่อนก็น้ำมันน้ำมันมันหมดไปเลยครับ แล้วก็ ตัวกระพริบอะไรก็หายไปหมดแล้วนะครับ ก็ขีดไม่ขึ้นหมดเลย ก็เติมมาได้เหลือ ตอนนี้มีสามขีดนะครับสามขีด เดี๋ยวผมจะมาแวะซื้อข้าวกล่องนี้ครับ มีข้าวกล่อง ยี่สิบบาทนะครับ ก็พออิ่มอยู่นะครับ ร้านนี้ก็ถือว่าไม่แพง จอดแวะซื้อสักสองกล่องนะครับ น่าจะยังมีขายอยู่ จอดมุมสักแป๊บนึงนะ อ่านะครับเพื่อนก็ได้มาแล้วครับข้าวกล่อง อันนี้ก็ ขายกันไม่แพงนะครับ อันนี้ก็กล่องใหญ่อยู่นะ ยี่สิบห้าบาทมีไข่ดาวนะครับ ถ้าไม่มีไข่ดาวก็ยี่สิบบาท อันนี้ก็ กะเพราไก่นะครับ ไม่มีไข่ดาว ยี่สิบบาท เนี่ยครับสองกล่องก็สี่สิบห้าบาทก็ ถือว่าอิ่มนะครับ มาอุดหนุนได้นะครับ ตรงร้าน แถวสระบุรีนะครับ หน้าธนาคาร ไม่ใช่ครับ หน้าศูนย์รถโตโยต้านะครับ เนี่ยครับ ก่อนทางออกนะครับ ก็ถือว่า ได้อิ่มนะครับ ก็มาอุดหนุนร้านค้าได้นะครับผม ไปครับ ไปกันต่อครับ อ่าอย่างเงี้ยรถเขาจะขึ้นเราก็ชะลอเบรกเขาหน่อยนะครับ ก็ให้เขาขึ้นไป บางทีเราไป เหยียบแซงเขานะครับ ไม่ให้เขาขึ้น มันก็ หรือเราขับชิดไปนะครับ มันก็ทำให้ โอกาสที่จะเบียดกันสูงนะครับ ก็ อันไหนยอมได้ก็ยอมนะครับ ขับรถสมัยนี้ ก็อย่างว่านะครับ บางทีเราก็คุมตัวเองไม่อยู่ อย่างเช่นเราไม่ผิดนะครับ อะไรประมาณนี้ เพราะว่าคนเราก็ไม่ได้พระอินทร์พระปูนนะครับ แต่ว่า ก็ใจเย็นไว้ก่อนนะครับทำอะไรก็คิดหน้าคิดหลังนะครับรถสมัยนี้ก็รู้กันอยู่ว่าอารมณ์ร้อนกันนะครับนะครับ อย่างเงี้ยก็ต้องระวังนะครับ อย่างจังหวะนี้ครับบรรทุกเขาเบรกไม่ได้นะครับ แล้วก็เขาชะลอยากนะครับ อย่างเขาจะขึ้นก็ปล่อยเขาขึ้นเลยนะครับ เพราะรถเขาหนัก หลายสิบตันนะครับบรรทุกคันนึงก็ เดี๋ยวมาดูระยะทางนะครับ ตอนนี้วิ่งมาน่าจะร้อยกว่ากิโลแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของตรงนี้กันครับเดี๋ยวผมมากดดูนะครับว่าเท่าไหร่ละ ก็ อ่าได้สิบแปดนะครับ สิบเจ็ดจุดเก้า นะครับกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็เกือบสิบแปดโลลิตรนะครับมาดูระยะทางนะครับ ที่วิ่งไปนะครับทริปร้อย ร้อยสิบเจ็ดกิโลนะครับ ก็ถือว่า ยังประหยัดอยู่นะครับถ้าสิบเจ็ด สิบแปดนะครับตอนนี้นะครับ บรรยากาศตรงนี้ค่อนข้างสวยนะครับมันมีเขาด้วย ตำแหน่งนี้ก็ ครั้งก่อนก็ซูซูกิสวิตนะครับผมก็มาถ่ายไป ก็ถือว่าตอนนี้ ภูเขาก็จะไม่เขียวมากนะครับเพราะว่าจะเริ่มแห้งแล้ว ใบไม้น่าจะเริ่มร่วง แต่ก็ยังสวยอยู่นะครับยังมีเขียวอยู่บ้าง สองร้อยสี่สิบเอ็ดกิโลนะครับตอนนี้ก็น่าจะมาถึงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะครับ ก็ใกล้จะถึงปลายทางแล้วนะครับน่าจะอีกประมาณสัก สามสิบโลน่าจะถึงแล้วครับก็เกือบเกือบสามร้อยโลนะครับ ในการ test ครั้งนี้นะครับ ครับสำหรับการออกไฟแดงบ่อยๆนะครับอัตรากินน้ำมันมันก็จะทำให้ เยอะขึ้นนะครับเพราะว่าเราต้องใช้แรงในการออกตัวนะครับ มันก็จะทำให้การประหยัดเราไม่เยอะมากนะครับเพราะเราติดไฟแดงบ่อย เดี๋ยวถึงจุดหมายเรามาดูอีกทีนะครับว่าอัตราประหยัดน้ำมันของ Mitsubishi Triton ตัวนี้นะครับ กับเครื่องไมเวกนะครับว่าประหยัดเท่าไหร่นะครับ ที่ทำได้นะครับเอาแบบประหยัดสุดๆเลยใช้งานจริง เอาแบบใช้จริงทำจริงนะครับ ขับจริงไม่ได้ไหลไม่ได้อะไรเลยครับ รถก็ติดจริงนะครับ จะมาถึงปลายทางแล้วนะครับก็ใกล้ถึงทางแยกด้านหน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู สรุปกันนะครับเดี๋ยวผมจะจอดรถอีกทีนะครับเดี๋ยวไปเข้าซอยแล้วก็ ไปถึงสถานที่แล้วครับว่า สรุปกันว่ามันประหยัดได้เท่าไหร่นะครับ อ่านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ ตอนนี้ มาดูนะครับ จากน้ำมันที่เติมมานะครับแปดร้อยนะครับมีอยู่สามขีดนะครับ ใช้ไปสองขีดตอนนี้เหลือหนึ่งขีดนะครับ มาดู อัตรากินน้ำมันนะครับตอนนี้อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถือว่าประหยัดนะครับเพราะว่า วิ่งใช้งานปกตินะครับ ก็อย่างที่วิ่งมานะครับเพื่อนๆก็เห็นในคลิปนะครับก็จะวิ่ง ประมาณเลนกลางนะครับแล้วก็ไฟแดงมากนะครับติด แล้วก็จะมีแซงมากนะครับวิ่งร้อยเป็นบางช่วงนะครับ แต่ว่าก็ไม่เกินไม่เกินร้อยนะครับวิ่งมาคือไม่เกินร้อยมากนะครับก็จะไม่นานก็จะลงต่ำมาเป็นเก้าสิบหรือไม่ก็แปดสิบหรือไม่ก็เก้าสิบนิดๆนะครับวิ่งมา แล้วแต่สภาพถนนนะครับ ที่วิ่งมานะครับก็ รถก็ไม่เยอะนะครับแต่ก็ ถ้าเทียบง่ายๆก็คือ รถมีร้อยคันนะครับ อ่าเขาวิ่งขวาไปสัก วิ่งเร็วสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็วิ่งช้าๆสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือวิ่งเหมือนกับ อ่าวิ่งประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือวิ่งไม่เร็วมากนะครับ คือเราไม่ได้ซิ่งเหมือนอ่าจำนวน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่วิ่งกันขวานะครับก็เฉลี่ยมาให้เพื่อนๆเห็นนะครับ เห็นภาพกันว่าอัตรากินน้ำมัน มันเท่าไหร่นะครับ สำหรับตัวเลขอัตรากินน้ำมันที่ผมเคยเทียบมานะครับตัว Mitsubishi Triton ตัวนี้นะครับ อัตรากินน้ำมันค่อนข้างจะตรงนะครับ อ่าบวกลบไม่มากนะครับตัวนี้ ค่อนข้างจะ เทียบได้นะครับไม่ต้องเติมน้ำมันอัดแล้วก็ test ให้เต็มถังนะครับก็ใกล้เคียงกันนะครับ เมื่อก่อนผมก็เคย test อยู่นะครับแต่ว่ามันก็ใกล้เคียงกันนะครับสำหรับอัตรา กินต่อลิตรเท่าไหร่นะครับจำนวนลิตรน้ำมันที่หายไปนะครับ ก็ไม่ได้อวยเลยนะครับสำหรับ รถนะครับก็คือผมมีรุ่นนี้นะครับ Mitsubishi ใช้งานนะครับเดี๋ยวมาดู ระยะทางนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ ทริป A นะครับที่ผม reset ไว้นะครับ วิ่งไป สองร้อยเจ็ดสิบหกจุดสี่ กิโลนะครับ ก็หารด้วยจำนวน สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็จะเป็นจำนวนน้ำมันกี่ลิตรนะครับที่ใช้มานะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้นะครับ อ่านะครับเพื่อนๆสำหรับระยะทางที่ผมบอกนะครับ รถผมวิ่งไปที่ ตอนนี้อ่าหนึ่งเอาเลยแล้วครับ หนึ่งแสนสามหมื่นกว่าโลนะครับ ก็รถใช้งานมาเยอะนะครับ แต่ด้วยที่เราดูแลรถดีนะครับ ก็อาจจะไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากนะครับ บางอย่างเราก็ไม่ได้ใช้น้ำมันอะไรเกรดสูงมากมายนะครับ แต่ก็เราเปลี่ยนถ่ายรถเพิ่มน้ำมันนะครับ ของเหลวตามปกตินะครับ ช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์เราได้นะครับ ไม่ว่าเราจะวิ่งเป็นแสนหรือกี่แสนโลนะครับ ถ้าเราดูแลดีนะครับ รถเราก็จะอ่าไม่สึกหรอเร็วนะครับ เทคนิคในการขับที่ประหยัดน้ำมันประมาณนี้นะครับ ก็คือ อย่างที่บอกนะครับ ก็ขับมาเรื่อยๆนะครับ ตามสภาพจริงนะครับ ก็ไม่ได้เมคไม่ได้ Data อะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็เป็น Data ดิบๆนะครับ ที่ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แต่ถ้าเกิดเราวิ่งร้อยกว่าอัดตลอดนะครับ ก็อัตรากินน้ำมันขนาดนี้ก็ไม่ได้นะครับ สรุปนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ test อัตรากินน้ำมันเจ้า mitsubishi triton นะครับ ตัวยกสูงนะครับ สี่ประตู อ่า เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นเครื่องไมเวกนะครับ สี่ เอ็น หนึ่งห้า นะครับ อัตรากินน้ำมันที่ได้ก็ค่อนข้างดีนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Max My Car ด้วยนะครับ สวัสดีครับ